ย้ายเข้าไปอยู่แล้วค่ะเรียบร้อยถ้าสอดออย่างนี้นะเดี๋ยวไปอยู่ตรงไหนก็มีปัญหาที่นั่นน่ะแต่เขาไม่กลัวหรอกสิ่งที่สำคัญที่สุดนี่ก็คือมันเหลืออาจจะเหลือผู้ใหญ่ใจดีน้อยแล้วเนาะน้อยแล้วมันก็เลยจำเป็นต้องโหมนิดนึงช่างตั้มสวัสดีช่างตั้มเป็นไงมั่งพี่ก็ดูเธออยู่เด้อเมื่อคืนก็ลุ้นอยู่ ไอ้ฝนตกหนักเนาะช่างตั้มก็ขับคันหน้าพอลลี่ก็ขับคันหลังพี่โอก็ดูอยู่ก็ลุ้นอยู่นะช่างตั้มเนาะ แล้วได้ข่าวอะไรมั่งอ่ะไอ้ยักษ์จากคนรักป่าน่ะ แต่พี่เสียใจนะช่างตั้มพี่มีความรู้สึกนิดนึงเหมือนที่พี่เคยบอกช่างตั้มอ่ะพี่โอไม่กลัวอะไรช่างตั้มพี่กลัวแม่งตั๋วเด็กอะไรเงี้ยพี่กลัวการประเมินข้อผิดมันดูน้อยดูอ่อนด้อยวันนี้พอป่าไม้มุกดาหารประเมินแค่ 7-8 หมื่นพี่เสียใจว่ะเพราะของชัยพลต้นไม้ต้นเดียวแม่งยัง 26,000 เลยนี่5 ไร่ประเมินได้แค่นั้นนั่นหมายถึงอะไรนั่นหมายถึงว่าทรัพยากรในดินหรือแร่ธาตุในดินของแถวนั้นน่ะคือไม่มีคุณภาพเลยใช่ไหม ป่าไม้มุกดาหารถึงประเมินค่าการความเสียหายน้อยนิดเดียวอ่ะจริงไหม แล้วก็บอกได้เลยว่าความรู้จักความสนิทสนมการทำให้ตั๋วเด็กการทำให้มันน้อยลงการทำให้มันเบาลงมันทำได้จริงๆเชื่อผมเชื่อผม มันก็แซะเดิมๆไม่เอ่ยชื่อตามสไตล์คนขี้ขลาดแต่ฉันก็พูดตรงๆนะซอฉันไม่ได้ขี้ขลาดอะไรนะ แซะมันไม่สนุกพี่โอพาเรื่องค่าข้าวจิ๊บขอยุ่งนิดนึงนะคะเชิญจ้ะจิ๊บยุ่งเลยจิ๊บพิมพ์มาคุณสุกัญญาสวัสดีจิ๊บรีบพิมพ์เร็ว สวัสดีจ้ะพี่อ้อ ช่วงนี้ขึ้นตามอัธยาศัยแต่คนคิดว่าเขาตั้งใจจะขึ้นแล้วแต่มุมมองแล้วแต่ความคิดของเราห้ามไม่ได้โอ้ยมาห้ามหนูไม่ได้หรอกหนูทำงาน9 โมงหนูถึงรีบขึ้นเนี่ยแหละ เขามีปัญหากับเพื่อนบ้านก็เปลี่ยนบ้านใหม่จะเปลี่ยนไปเลย <laughs> ย้ายไปย้ายมาไปอยู่ถึงกรุงเทพนะพี่ทิตานะเอาจิ๊บพิมพ์เร็วๆจิ๊บมีข้อเห็นอะไร นะเพราะว่าสาระสำคัญทั้งหมดพี่ขอสรุปให้สั้นๆเลยจิ๊บก็คือว่าคนสองคนพูดกันและไปนินทา เร็วๆจิ๊บเร็วๆพี่โอ๋ทำงาน9 โมง ซอว่าไงอีบูมเอาจิ๊บเดี๋ยวอ่านไอซอก่อน ไอซอบอกว่าอีบูมมันหยุดไม่ยุ่งมา2 วันเมื่อคืน2ตัวจานก็แซะอีบูมอีกนานพอมันได้ออกมาด่าจะบอกว่าไม่รู้เรื่องอีกไม่ได้นะก็เป็นซะอย่างนี้นะ ตัวป้าเองนะตอนนี้เนี่ยหัวใจป้าไปอยู่ช่องบกไปอยู่กับมท2ไปอยู่กับทหารนะแต่พอก็แซะแล้วก็เราอดไม่ได้จริงๆน้องจิ๊บนะน้องจิ๊บของเรานะน้องจิ๊บเบนน้องจิ๊บเป็นคนที่บอกพวกเธอได้นะนางจะเป็นคนตรงๆนะ และนางก็จะมีอิสระในการคอมเมนต์นะ เราเลยบอกน้องจิ๊บเต็มที่เลยน้องจิ๊บบอกว่าเรื่องรถตู้จิ๊บไม่รู้แต่เรื่องค่าข้าวฝากบอกคนที่จ่ายค่าข้าวแล้วเอามาอ้างตอนนี้ให้เอาบัญชีมาเดี๋ยวโอนคืนให้พอจิ๊บและแฟนกินด้วยอ้าว จิ๊บไปด้วยเหรอนั่นฝรั่งตรงนั้นคือนั่นคือแฟนจิ๊บเหรอไอ้ยะแล้วจิ๊บคนไหนเว้ นั่นมีจิ๊บอยู่ในนั้นด้วยเหรออู้ตายตายก็คืออย่างนี้นะทุกคน จิ๊บบอกว่าจริงๆแล้ว แล้วจิ๊บพี่ถามหน่อยว่าจิ๊บอยู่ในเหตุการณ์วันนั้นไหนไหนจิ๊บบอกว่าจิ๊บกับแฟนกินด้วยนะ พี่ถามจิ๊บคำหนึ่ง จิ๊บ ได้มีการพูดกันในวงกินข้าวไหมว่าจะมีการหารกันพี่ขอถามจิ๊บคำนี้นะจ๊ะ อันนี้คือจิ๊บกับแฟนกินด้วยโอ้แฟนจิ๊บหล่อนะน่ะพี่ยังสงสัยเลย ว่าคนนั้นคือใครคนนั้นคือใครพี่เห็นรูปแล้วพี่เอ๊ะคนนี้คือใครคนนี้คือใครก็พี่ก็ถามอยู่นะ มีคนถามเขาว่าอัยการรู้เห็นใช่หรือไม่ไม่รู้เหมือนกันทอมอย่าให้โหพูดเลยอ่ะแต่โหบอกแล้วไง ว่าอัยการคือคนที่ดูแลคดีใหญ่ ทอม ป่าไม้คือคนที่สนิทคุ้นเคยกับน้องทนาย ชัดไหมทอมการประมูลค่าความเสียหายนั้นได้ตั๋วเด็กก็ไม่แปลกใจ จริงโหกล้าพูดต่อหน้าไฟเลยโหพูดคำนี้กับช่างตั้มถามช่างตั้มได้เลย พี่โหพูดไหมพูดเป็นการส่วนตัวกันสองคน พูดจากปากเนี่ย พี่ไม่นั่นอะไรหรอกพี่กลัวแต่ว่าจะเจอตัวเด็ก เจอมากให้เป็นน้อย ใหญ่ให้เป็นเล็กทุกคนและก็จริง เขาไม่ได้นินทาแค่เล่ากันฟัง เบียร์วิบัติดี อ้าวคุณจิ๊บไปด้วยน้องจิ๊บไปด้วยนี่น้องตอมอยากพูดอะไรแอดหลังบ้านเดี๋ยวพูดได้ลวงไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไรหรอกคนที่ตามไปทีหลังคุณจิ๊บนี่เอง น้องจิ๊บน้องจอจานน้องจิ๊บ แต่อีกฉันบอกได้เลยนะฉันก็รู้จักจิ๊บมานานนะจิ๊บเขาเป็นคนตรงๆนะ เขาถึงมีอิสระมาเม้นอะไรได้เพราะนั้น จิ๊บก็ฝากข่าวว่าเพราะว่าจิ๊บไปกินด้วยไงแต่พี่ก็ถามจิ๊บไปแล้วพี่ก็รอจิ๊บตอบเหมือนกันเนี่ย ว่าสรุปแล้วมีการคุยกันไหมเดี๋ยวแป๊บนะคุณไปเอากาแฟแป๊บนึงเดี๋ยวกินทุเรียนเดี๋ยวยายจะเจ้าดูฉัน เดี๋ยวรอนี่บอกตรงๆนะที่ฉันยืดเยื้อนี่ฉันรอจิ๊บตอบ นอนตะวันป่าใบเขียว วันละเมียพันเจียวต้นไม้ใหญ่ หูสาชาติน้ำใส
ใจ มีเขารู้สึกมีเหมือนกับว่ากระบวนการยุติธรรมมันไม่ยุติธรรม มันมีการซูเอียมันมีตั๋วเด็กกันทำไมป่าไม้มุกดาหาร ดิฉันไม่ทราบนะคะว่าตัวที่ประเมิน ทรัพย์สินเนี่ยเป็นป่าไม้มุกดาหารเป็นคนประเมินหรือในส่วนกลางประเมินดิฉันค่อนข้างจะมั่นใจว่าน่าจะเป็นส่วนกลางประเมินอัยการทำเรื่องส่งไปแล้วก็ต้อง ให้ส่วนกลางเป็นคนประเมินหรือเปล่าไม่น่าจะเป็นป่าไม้มุกดาหารประเมิน เพราะว่ารายละเอียดอะไรทุกอย่างมันอยู่ที่พยัคฆ์ไพรซึ่งพยัคฆ์ไพรเป็นคนส่วนกลางนะคะ เพราะฉะนั้นการประเมินค่าความเสียหาย คุณอรรถพลสวัสดีค่ะคุณบีบี้คุณทัชชานะคะสวัสดีค่ะดิฉันเลยค่อนข้างจะคิดว่าจุดที่ประเมินแต่อันนี้ดิฉันไม่ยืนยันข้อเท็จจริงนะคะดิฉันแค่คิดว่าตามรูปการแล้วน่าจะเป็นป่าไม้ คือกรมทรัพย์ในส่วนกลางเป็นคนประเมินความเสียหายตรงนั้นนะ อันนี้อาจจะต้องเป็นทนายสมเกียรติได้เห็นหลักฐานอะไรอาจจะบอกได้ว่าประเมินมาจากไหนจาก แค่ป่าไม้ในท้องที่มุกดาหารประเมินหรือจากทางส่วนกลางประเมินแต่โหระพาพูดว่าทำไมป่าไม้มุกดาหารเนี่ยประเมิน ต่ำมากไม่ถึงแสนอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่านี่มันเป็นตั๋วเด็กหรือเปล่านะคะคืออัยการก็คือตอนนี้เริ่มพูดแล้วอัยการก็เป็นอัยการที่ทำคดีหลักรู้จักกัน คุณธีรพงศ์บอกว่าจิ๊บเป็นหนึ่งคนเนี้ยใช่ค่ะเขาไปยืนยันว่าเขาอยู่ในโต๊ะกับสามีของเขา แต่สิ่งที่เขาไม่ได้ยืนยันตามที่คือเขาไม่ได้ตอบคำถาม ของโหระพาเท่าไหร่นะคะ แต่เขาพูดเหมือนกับตัดพ้อว่าเอา เลี้ยงไปแล้วเอามาทวงทำไมทำทำไมว่ารอนทำอย่างนี้เพื่ออะไรก็พูดไปในเชิงตัดพ้อมากกว่าในเชิงที่บอกว่ารู้อยู่แล้วแหละว่า ทหารคนเนี้ยหมายถึงคุณต่ายเข้ามาแล้วจะทำให้กลุ่มวุ่นวาย แต่ไม่ได้เคลียร์ประเด็นเลยว่าตกลงเนี่ย ลุงวิทย์พูดว่ายังไง ลุงวิทย์ไปจ่ายเงินแล้วมีคำพูดอะไรยังไงไป เขาแสดงความเป็นป๋าหรือมีการบอกว่าเดี๋ยวจะไปเคลียร์กัน ที่พักนะคะ <coughs> ดิฉันมองว่า พอสาวิตรีไม่ล่มจมอย่างที่หลายๆคนอยากให้ล่มจมมึงต้องโดนคุกแน่นอนอุที่ของมึงตั้ง5ไร่ค่าปรับค่าประกันตัวมึงต้องสูงค่านั่นค่านี่มึงต้องโดนมึงต้องจ่ายเป็นล้านอะไรกันอย่างนี้นะคะ ใช่ๆคุณธีรพงศ์ ป้าแคปเอาไว้เดี๋ยวว่าจะทำคลิปเป็นพิเศษเพราะว่า ถ้าเอาคำพูดเข้ามาเล่ามันอาจจะตกหล่นถ้าให้อ่านแต่ก็พูดตรงนี้จริงว่าคือเขากินอยู่ด้วยเขาไม่สบายใจจ่ายไปเท่าไหร่เดี๋ยวเขาจะออกส่วนของเขา ทำไมเพิ่งมาบอกมาพูดตรงนี้ถ้าคุณตกลงกันว่าใครกินใครจ่ายหารกันมันก็ควรจะหารกันตั้งแต่ตอนนั้นยกเว้นว่าเขาพูดว่าเอ้ยพี่เลี้ยง แต่คุณจิ๊บไม่พูดเลยนะคะว่าเขามีการบอกว่าเขาจะเลี้ยง ตรงนี้นี่แหละค่ะคุณริชมานสวัสดีค่ะ <coughs> ใช่คุณริชมันนี่แหละค่ะดิฉันถึงบอกว่าคือคุณโหระพาใช้คำว่าตัวเด็กโดยไม่เกรงใจ เจ้าหน้าที่โดยเฉพาะมีการบอกว่า คือเหมือนกับข้อหาอ่อนมากนั่นก็คืออัยการ ทำข้อหาอ่อนเพราะอัยการรู้กันรู้จักกันเป็นอัยการที่ทำคดีหลัก แล้วก็ป่าไม้มุกดาหารรู้จักกันประเมินราคา ความเสียหายถูกมากอุ๊ยตายโอ้ อีโจ๊ะ <chuckles> โจ๊ะทำไมโจ๊ะยุ่งจังอะลูก แล้วนี่แม่จะได้ทำมาหากินไหม ถ้าไม่ได้ทำมาหากินแล้วแม่จะเอาเงินซื้อไหนซื้อเปียกให้หนูกินนะเฮ้ย วันนี้ไม่ต้องกินเปียกอะ แทนที่จะช่วยแม่ทำมาหากินแย่งซีนตลอดโอ้โห ไม่ไหวเลยโจ๊ะเอ้ย เดี๋ยวคุณอรรถพลไว้ไงนะคะเดี๋ยว เลื่อนขึ้นนิดนึงไอหยา คุณอรรถพลบอกว่าส่วนตัวผมว่าคนพวกนี้อยากเป็นหนึ่ง อยากเป็นคนถือธงนำ มีความคิดบางส่วนอย่างนั้นเหมือนกันค่ะ <chuckles> วันนี้โจวุ่นวายจริงๆใช่ ใช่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 แต่ดิฉันรู้สึกสลดใจตรงที่ว่าคือ เขาเข้าขบวนการยุติธรรมแล้วคุณยังบอกว่า มันไม่นั่นไม่นี่นี่มันต้องมีตัวเด็กนี่มันต้องมีไอ้นั้นไอ้นี้มันจะต้องคือคุณกำลังบอกว่าเจ้าหน้าที่ ปฏิบัติหน้าที่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่หรือเปล่าคะ ใจคอจะให้เขาปรับเท่าไหร่ ปรับให้หมดตัวเลยหรือเปล่า คือปรับหมดปรับเป็นล้านเนี่ยนะคะถ้าอียานไปช่วย ขายฮีคงไม่พอละค่ะ <coughs> FC สาวิตรีต้องไปช่วยกันขายฮีด้วยนะคะ <chuckles> ช่วยกันทำมาหากินจ่ายค่าปรับให้ <coughs> ดิฉันมองว่าค่าปรับของชัยพลพื้นที่น้อยกว่าแต่ค่าปรับแพงคือ1ตรงนั้นมันเป็นป่าป่า แล้วคุณเอาเสาเข็มคุณเอาอะไรลงไปคุณไปทำลายระบบอะไรพวกนี้ ความเสียหายมันเยอะกว่ามีการขุดมีการอะไรนู่นนั่นนี่ ดิฉันมองว่าค่าปรับ ไม่ถึงแสนเนี่ยดูเหมือนทนายสมเกียรติจะพูดไปแล้ว 70,000 กับกว่าๆเกือบ 80,000 อ้าว <coughs> โหเคยแค้นหลายเรื่องเงินโอนบริจาคแต่ใช่ใช่ค่ะใช่